ผมว่าอยู่นะเสียงเมื่อกี้เนี่ยคือเสียงใครนะ เป็นเสียงของลุงเสมนะครับพี่ ดื่มน้ำกันครับ อร่อยไหมลุง นี่
ทำไมมันเปรี้ยวจัง
มันดองครับ เป็นดอกไม้อะลุง
โอ้สวยมาก
ใช่ ชื่อดอกอะไรผมไม่รู้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับอยู่กับผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็มานั่งเล่นบ้านพี่เบนครับ นะ คลิปนี้เนี่ยก็ ผมเนี่ยจะมาทำความสะอาดบริเวณแถวๆนี้นะครับ บริเวณแถวๆนี้นะพี่ ก็ ผมเนี่ยก็จะมานั่งเล่น นะ มานั่งเล่นกับพี่เบสนะครับ ทีนี้ตรงนี้เนี่ยมันรกมากเลยนะพี่ๆ ก็เดี๋ยวผมจะกวาดพวกใบไม้เนี่ย สักหน่อยนะ เพราะว่ามันรกเกินนะ เดี๋ยวเผื่อมีพวก ตะขาบแมงป่องงูอีกนะพี่ๆ นะ ก็ฤดูแล้งเนี่ยก็อาจจะมีพวก ใบไม้ร่วงเยอะนะครับพี่ๆนะ ฤดูร้อนนะครับ ก็โอเคนะพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ มาทำความสะอาดเลยดีกว่าครับผม นี่นะพี่ๆ รกมาก ใบไม้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ กวาดนะครับผม นะ เดี๋ยวเผื่อแบบ น้องไอวามาเล่นเงี้ย เดี๋ยวจะโดนพวก แมลง พวก สัตว์เนี่ยกัดเอานะครับ ไม่ใช่แค่น้องไอวานะบางทีเนี่ยคนอื่นอัดมาเงี้ย เดี๋ยวโดนพวกสัตว์ กัดเอานะครับผม บางทีเนี่ยมันแอบในใบไม้นะ เรามองไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะครับพี่ นี่นะ ไป ผมเนี่ย จะขออนุญาต ไป กวาดก่อนนะครับผม ฝุ่นเนี่ยเยอะมากเลยนะพี่ ต้องขออภัยนะครับ ฝุ่นเนี่ยฟุ้งกระจายนะ ผมเนี่ยพยายามกวาดเบาแล้วนะครับผม
ไอ้หนุ่มเอ้ย ไอ้หนุ่ม มีคนอยู่ไหม ไอ้หนุ่มเอ้ยมีคนอยู่ไหม
ใครอะ
มีคนอยู่หรือเปล่า ลุงเสมเอง
พี่
ไอ้ไข่อยู่ไหมไอ้ไข่
เสียงใครอะ ไม่รู้ว่าเสียงใครนะพี่ ใครครับ เสียงหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าใครนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเหมือนผมได้ยิน แว่วๆนะว่าลุงเสมเองนะครับ นะเพราะผมเนี่ยก็กวาดอยู่นะ ก็ได้ยินไม่ชัดนะพี่ๆกวาดเนี่ยใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเคนะพี่เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขออนุญาต กวาดต่อเลยนะไม่รู้ว่าเสียงใครมานะครับผมโอเค เดี๋ยวเรารีบกวาดต่อเลยดีกว่านะครับ พี่ครับ
มีใครอยู่หรือเปล่า
นี่นะ ผมว่าอยู่นะเสียงเมื่อกี้เนี่ยคือเสียงใครนะเป็นเสียงของลุงเสมนะครับพี่
มีใครอยู่ไหม
ลุงครับ
ใช่น้องมอดไหม
ใช่ครับลุง
เออ
ลุงมาทำอะไรที่เนี่ย
ลุงมาเที่ยวเฉยๆ
ไปลุงเดี๋ยว
อ ยู่ที่หมู่บ้านมันเหงา ลุงก็อยากจะมาเที่ยวไง
ไปลุงเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันก่อนครับ คิดเอาอะไร
เอ็งพอจะมีน้ำให้ลุงกินไหม
มีครับลุง
ลุงหิวน้ำมากลุงเดินมาเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปนั่งเปก่อนก็ได้ครับลุง
ตรงนู้นเหรอ
ใช่ครับไปเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเอาน้ำให้ลุงด้วย
ลุงอยากกินน้ำเย็นๆน่ะ
อ๋อน้ำที่แช่เย็นไว้ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ได้ลุง ลุงนี่ลุงไปนั่งเลยนะครับ
ทำไมมันร้อนจัง
อากาศมันร้อนนะลุง ลุงนั่งได้ไหม
นั่งได้นั่งได้
แล้วลุงจะไปนั่งที่ร่มๆอ่ะ
นั่งตรงเปนู่นได้ไหม
ได้ลุง เดี๋ยวผมเอาเก้าอี้ไปนั่งฝั่งที่ร่มๆไหม
ได้ได้โอ้อากาศร้อนมากเลย
ใช่ลุง อะไร ไป เอาเก้าอี้ไปนั่งให้
จริงๆลุงอยากจะนั่งเปนะแต่ว่าอากาศมัน ค่อนข้างที่จะร้อน
ใช่ลุง
เจ้าเบสไม่อยู่หรือไง
พี่เบสเหรอไม่อยู่ครับ
ใช่แล้ว มันไปไหนอ่ะ
มัน พี่เบสเนี่ยลงไปธุระครับ
เออ
เดี๋ยวผมจะไปเอาน้ำให้ลุงนะครับ
เร็วๆนะลุงหิว
ครับ ผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้ตรงนี้นะพี่
ช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างที่จะร้อน
ใช่ลุง
ใช่ไหม
ใช่ครับ ตั้งกล้องนี้เลยนะโอเคผม
อากาศเนี่ยร้อนมากเลยทุกคน
เดี๋ยวผมไปเอาน้ำก่อนนะลุง
ลุงชอบมากที่นี่ อากาศดีจริงๆในหมู่บ้านลุงร้อนมาก อะไรวะนั่นนะ เสียงอะไร
มันคือรถมอไซค์ลุง
รถมอไซค์ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวน้ำมันครับ
อุ๊ยลุงขอโทษนะ
ไม่เป็นไรลุง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ็งเจอไอ้ไข่หรือเปล่า
ไอ้ไข่เหรอลุง
ใช่แล้ว
ไอ้ไข่ลงไปในไร่ครับ
หรือว่าไปกับไอ้เจ้าเบสนะ
ลงไปกับพี่จินดาครับ พี่เบสเนี่ยไปธุระ ครับ
เป็นไงช่วงนี้อากาศร้อนไหม
อากาศร้อนครับลุง
ในหมู่บ้านลุงร้อนมากเลย
ใช่ ในหมู่บ้านผมก็ร้อน
ช่วงนี้เนี่ยต้องระวังไฟป่านะ
ใช่ ต้องร้อนๆแบบนี้เขาแบบ ชอบเผาป่ากัน
ใช่แล้ว ทำไมที่นี่อากาศดีจัง แล้วมีเสียงเครื่องบินด้วยเหรอ
ไม่ใช่เสียงเครื่องบินลุงเป็นเสียงรถมอไซค์ครับ
แล้วทำไมมันดัง ขนาดนั้น
ใส่ท่อดังรบกวนชาวบ้านลุง
แล้วเองได้ใส่หรือเปล่า
ผมไม่ได้ใส่ครับผมไม่มีรถ
ดีแล้วเป็นไงบ้างเรียนเป็นไงบ้าง ลุงอยากจะรู้
สนุกครับมีเพื่อนเยอะเลยลุง
เจอไหม
ก็ถือบ้างครับ ลุงได้ทานอะไรมายังครับ เนี่ยเป็นเสียงรถมอไซค์
ลุง มอไซค์ใช่ไหม
ใช่ ลุงได้ ทานอะไรมายังครับ
ลุงกินเรียบร้อย
ลุงทานผลไม้ไหม
ผลไม้อะไรอะ
ผมพุทราครับ
ไหนไปเอามาให้ลุงกิน
ได้ครับลุงเดี๋ยวรอผมก่อนนะ
ลุงชอบที่นี่มากเลย
เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปเอาผลไม้มาให้ลุงแก ทานก่อนนะ เหมือนที่บ้านพี่เวทเนี่ยจะมีผลไม้อยู่นะครับ นี่นะพี่ เป็น
ได้หรือยัง
ได้แล้วลุง
ลุงรอนานแล้วนะ
นี่ครับ เป็นของดองนะลุง มีมะขามดองกับ พุทราดอง ลุงทานได้ไหม
กินได้ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ลุงกินไม่ได้หรอก
แต่นี้เป็นผลไม้ดองครับ นี่มีน้ำจิ้มด้วยลุง ลองชิมดูเผื่อลุงชอบ อร่อยไหมลุง นี่
ทำไมมันเปรี้ยวจัง
มันเป็น มันดองครับ
แล้วอย่าว่า
แล้ว อันนี้จะกรอบ อร่อยไหมลุง กินเยอะเลยนะครับ
อร่อยมากเลย
กินเยอะนะลุง
นี่คืออะไรหรือ
เป็นน้ำจิ้มให้จิ้มกับ พวกของกิน พวกนี้ครับ มันจะทำให้อร่อยขึ้น
ใช่ไหม
ใช่ลุง กินเยอะๆครับ ไม่เยอะ
เอ็งได้ขอเจ้าของหรือยังเนี่ย
ขอครับ
จะกินของใครเนี่ยต้องขอก่อน ใช่ไหม
ใช่ลุง ให้เยอะนะลุง
พ่อมันเปรี้ยวเกินไป ลุงไม่กินแล้ว นี่คุยมีนี่แหละ นี่คุยมีนี่อยากแล
เห็นไหมมีเหนียวนะ โอเคลุงกินเองไหมครับ
ลุงไม่กินแล้วขอกินอีกลูกหนึ่งนะ
ลุงจะ เอากลับไหม
ไม่เอา พวกเองเก็บไว้กินเถิด
ครับ
เสียงอะไรวะ
อย่างเด็กลุง
ไอ้ยักษ์ได้มาแถวนี้หรือเปล่า
ผมไม่เจอลุงยักษ์เลย
ลุงไม่เจอไอ้ยักษ์นานละ
ผมก็ไม่เจอนานแล้วลุง แล้วลุงยักษ์ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
งั้นเดี๋ยวผมเอาไปเก็บมันนะครับ
ปวดหลังมากเลย
ลุง ลุงจะกลับแล้วเหรอครับ
ลุงยังไม่กลับลุงจะเดินเล่นเฉยๆลุงปวดหลังลุงนั่งไม่ค่อยได้
อืม
โอ้นี่มันชื่ออะไร
เป็นดอกไม้อะลุง
โอ้สวยมาก
ใช่ชื่อดอกอะไรผมไม่รู้
มันคือดอกไม้หรือเปล่า
ใช่ครับ แล้วลุงรู้จักชื่อไหม
ลุงไม่รู้จักหรอก ลุงเห็นแล้วมันสวยมาก
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งลุงจะกลับแล้วนะ
ครับลุง
แต่ว่าลุงขอเดินเล่นแถวนี้ก่อน
ได้ครับ
รอเย็นๆกว่านี้เดี๋ยวลุงจะเดินกลับแล้ว
ครับ แล้วลุงมาเนี่ยมีธุระอะไรหรือเปล่าครับหรือว่าแค่มาหา ไอ้ <laughs> มาหาน้อง ไอ้ไข่ครับ
ลุงไม่มีอะไรหรอก ลุงแค่อยากมาเที่ยวเฉยๆ
อืมไม่ใช่หาไอ้ไข่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม แล้วเราลุงอยู่ใน หมู่บ้านเนี่ยลุงสบายดีไหมครับ
ลุงสบายดี
อืม แล้วลุงมาทานทาง
เดี๋ยวสักพักหนึ่งลุงก็จะกลับแล้ว
อืม
เดี๋ยวลุงก็จะเดินเล่นบริเวณแถวนี้ก่อน
อย่าไป
ลุงชอบมาก
อย่าไปดูหรอ
เออดูแล ไปที่ละแน่
อืมไปละ โอเคลุง
เดี๋ยวลุงค่อยกลับ
ครับผม ก็โอเคนะพี่ ลุงแกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวลุงเนี่ยค่อยกลับนะครับ ก็ลุงแกเนี่ยจะบอกว่าจะอยู่ให้เย็นกว่านี้ก่อนนะเพราะตอนนี้เนี่ย แดดเนี่ยยังร้อนอยู่เลยนะตอนนี้เนี่ยเป็นเวลา4 โมงกว่านะแต่ว่าแดดเนี่ยยัง ร้อนอยู่เลยนะครับ นะ <coughs> ก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะปิดคลิปเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยต้องขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมด้วยนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับลุงเดี๋ยวผมลาปิดคลิปนะครับผม